ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่ ในวันก่อนอาตมาก็ได้นำเรื่องโทษของกามนะในอรคัตถุปมัสสูตรพระอริ t ะ ภิกษุมีความเห็นผิดว่ากาม ไม่มีโทษนะญาติโยมก็คงจะ พอจะนึกออกนะตรองตามเห็นจริงได้ว่ากามนั้น มันมีโทษมากอย่างไรนะสมกับที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสไหม ทีนี้วันนี้โยมก็มาฟังอีกโยมเรื่องโทษของกามเนี่ยก็อยู่ในเล่มเดิมนะ มัชฌิมนิกายมูลปัณณาสโยม ว่าด้วยการแสวงหาที่ไม่ประเสริฐโยม การแสวงหาที่ไม่ประเสริฐเนี่ยแสวงหาอะไร อยู่ใน ปาสราสิสูตรนะ ข้าพเจ้าได้ฟังมาแล้วอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่พระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีกรุงสาวัตถี ครั้งนั้นเป็นเวลาเช้า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงนุ่งสบงถือบาตรจีวรเสด็จเข้าไปยังกรุงสาวัตถีเพื่อบิณฑบาต ครั้งนั้นภิกษุทั้งหลาย ครั้งนั้นภิกษุหลายรูปเข้าไปหาท่านพระอานนท์กล่าวว่าท่านอานนท์พวกข้าพเจ้าได้ฟังธรรมีกถา เฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นเวลานานแล้วหนอ ขอให้พวกข้าพเจ้าได้ฟังธรรมีกถาเฉพาะพระพักตร์ พระผู้มีพระภาคเจ้าเถิด ก็อยากจะฟังธรรมะโยมเรียกว่า ห่างมานานนะไม่ได้ฟังมานานนะโยม ท่านพระอานนท์กล่าวว่าถ้าเช่นนั้นขอพวกท่านจงไปสู่อาสมของพราหมณ์ชื่อ รามกะจึงจะได้ฟังธรรมีกถาเฉพาะ พระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้า ภิกษุเหล่านั้นได้รับคำท่านพระอานนท์แล้ว ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จเข้าไปบิณฑบาตที่กรุงสาวัตถี กลับจากบิณฑบาตในเวลาปัจฉาภัตนี้แล้ว ตรัสเรียกท่านพระอานนท์มาตรัสว่าอานนท์เราจะไปพักผ่อนกลางวัน ที่ปราสาทแห่งมิคารมารดาคือนางวิสาขานะโยม ที่บุพาราม ท่านพระอานนท์ได้ทูลรับพระดำรัสแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้ากับท่านพระอานนท์ได้เสด็จไปพักผ่อนกลางวันที่ ปราสาทแห่งมิคารมารดาที่บุพาราม เวลาเย็นเสด็จออกจากที่พักผ่อนแล้วตรัสเรียกพระอานนท์ มาตรัสว่าอานนท์ เรามาไปส่งน้ำที่ท่าบุพโกฏกะ ท่านว่า ท่านี้ท่านบอกว่ามีหาดทรายขาวสะอาด เป็นที่อาบน้ำสี่ที่สำหรับกษัตริย์ ชาวเมืองภิกษุและพระพุทธเจ้าไม่อาบรวมกันนะท่านว่าอย่างนั้นนะ ตั้งอยู่ทางด้านทิศปราจีนโยมทิศตะวันออก ของวัดของเมืองนะ ท่านพระอานนท์ได้ทูลรับพระดำรัสแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสกับท่านพระอานนท์ ขอไปท่านผู้มีพระภาคเจ้ากับท่านพระอานนท์ได้เสด็จไปส่งน้ำที่ท่าบุพโกฏกะ ทรงสงเสร็จแล้วจึงกลับขึ้นมาทรงจีวรผืนเดียว ประทับยืนผึ่งพระองค์อยู่ ท่านพระอานนท์กราบทูลว่า พระเจ้าข้าอาสมของพราหมณ์ชื่อรัมมกะ อยู่ไม่ไกลเป็นที่รื่นรมน่าเลื่อมใสขอโปรดเสด็จไป ที่นั้นเพื่อทรงอนุเคราะห์เถิด พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับโดยดุษณีภาพแล้วจึงเสด็จไปที่อาสมของพราหมณ์ชื่อรัมมกะ สมัยนั้นภิกษุหลายรูปนั่งสนทนาธรรมิกถากันอยู่ที่นั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับยืนอยู่ที่ซุ้มประตูข้างนอกคอยให้ภิกษุเหล่านั้นสนทนากันจบ ไปโปรดภิกษุที่นั่งรอโยม ว่าด้วยการแสวงหาสองอย่าง ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบ ว่าภิกษุเหล่านั้นสนทนากันจบแล้ว จึงทรงกระแอมแล้วเคาะบานประตู ภิกษุเหล่านั้นได้เปิดประตูรับ พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จเข้าไปที่อาสมของพราหมณ์ชื่อรัมมกะ ประทับนั่งบนอาสนะที่ได้จัดไว้แล้วจึงตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้พวกเธอนั่งสนทนาเรื่องอะไรกัน และเรื่องอะไรที่พวกเธอสนทนากันค้างไว้ภิกษุเหล่านั้นทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ธรรมมีคาถาปรารภถึงพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นแหล พวกข้าพระองค์พูดกันค้างอยู่ก็พอดีพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จมาถึง จึงตรัสว่าดีละภิกษุทั้งหลาย การที่พวกเธอ ผู้เป็นกุลบุตรออกจากเรือนไม่มีเรือนบวชด้วยศรัทธา นั่งสนทนาธรรมมีคาถากันนี้เป็นการสมควร พวกเธอเมื่อนั่งประชุมกันควรทำกิจสองอย่าง คือสนทนาธรรมกันหรือนั่งนิ่ง ตามแบบพระอริยะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การแสวงหามีสองอย่างคือการแสวงหา ที่ไม่ประเสริฐอย่างหนึ่งการแสวงหาที่ประเสริฐอย่างหนึ่ง ว่าด้วยการแสวงหาที่ไม่ประเสริฐโยม นี่แหละที่ว่าโทษของกาม อีกสูตรหนึ่งนะที่พระองค์ทรงแสดงโยม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายการแสวงหาที่ไม่ประเสริฐเป็นไฉน คนบางคนในโลกนี้ตนเองเป็นผู้มีความเกิดเป็นธรรมดาก็ยังแสวงหาสิ่งที่ มีความเกิดเป็นธรรมดาอยู่นั่นแหละ เป็นผู้ มีชราความแก่เป็นธรรมดา ก็ยังแสวงหาสิ่งที่มีความชรา ก็ยังแสวงหาสิ่งที่มีชราความแก่เป็นธรรมดาอยู่นั่นแหละ เป็นผู้มีพยาธิความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ก็ยังแสวงหาสิ่งที่มีพยาธิความเจ็บไข้เป็นธรรมดาอยู่นั่นแหละ เป็นผู้ มีมรณะความตายเป็นธรรมดาก็ยังแสวงหาสิ่ง มีมรณะความตายเป็นธรรมดาอยู่นั่นแหละ เป็นผู้มีโศกเป็นธรรมดายังแสวงหา สิ่งมีโศกเศร้าเป็นธรรมดาอยู่นั่นแหละ เป็นผู้มีสังกิเลสความเศร้าหมองเป็นธรรมดา ยังแสวงหาสิ่งมีสังกิเลสความเศร้าหมองเป็นธรรมดาอยู่นั่นแหละ เธอบอกได้ไหมว่าอะไรคือสิ่งมีชาติเป็นธรรมดา โยมเนาะ ปกติพวกเราเองเนี่ยก็เกิดแก่เจ็บตายโศกเศร้าพิไรรำพันอยู่ทุกวี่ทุกวันโยม ตั้งแต่ภพไหน ภพไหนมาแล้วโยมภพนี้ก็มาโศกมาเศร้าตั้งแต่เกิด จนถึงวันนี้ แล้วก็จะโศกต่อไปโยม ก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายไป เราก็ยังไปแสวงหาสิ่งที่นำมาซึ่งความเกิดความแก่ความเจ็บความตายความโศกความเศร้า ตัวเองมีกิเลสเศร้าหมองเป็นธรรมดาก็ยังแสวงหาสิ่งที่มันจะนำมาซึ่ง กิเลสให้เกิดกิเลสให้เกิดความเศร้าหมองโยมเนี่ย ทีนี้ โยมรู้ไหมว่าอะไรล่ะ <laughs> สิ่งที่นำมาซึ่งความเกิดแก่เจ็บตาย ความโศกเศร้าพิไรรำพันและนำทำให้กิเลสเกิดโยม พระพุทธองค์ก็ทรงตรัสต่อไปว่าบุตรภรรยา ทาสหญิงทาสชายแพะแกะไก่สุกรช้างม้าโคลา ทองเงินเรียกว่าสิ่งมีชาติเป็นธรรมดาโยม ชาติก็คือความเกิดนั่นนะ นี่แหละโยม มันก็คือกามคุณนั่นเองนะโยมนะ พวกนี้ล้วนแต่เป็นกามคุณทั้งนั้นโยม เป็นโทษของกามที่ มันเป็นสิ่งที่จะ คือสิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่มีความเกิดเป็นธรรมดามีชาตินะเมื่อมีชาติ ความแก่เจ็บตายมันก็ตามมาโยม นะดูก่อนภิกษุทั้งหลายสิ่งมีชาติเป็นธรรมดาเหล่านั้นเป็นอุปธิ ผู้ที่ติดพันลุ่มหลงเกี่ยวข้อง ในสิ่งมีชาติเป็นธรรมดาเหล่านั้นชื่อว่าตนเองเป็นผู้มีชาติเป็นธรรมดา ยังแสวงหาสิ่งมีชาติเป็นธรรมดาอยู่นั่นแหละ ก็คือว่า สิ่งเหล่านี้เกิดมาโยมเกิดมาแล้วก็ แตกดับ เสื่อมสลายไม่เที่ยงนะ แม้ตัวเราเองก็เกิดมา แตกดับเสื่อมสลายไม่เที่ยง ตัวเราเองก็แตกดับเสื่อมสลาย สิ่งเหล่านั้นก็แตกดับเสื่อมสลาย จึงเรียกว่าตัวเองเนี่ยมีความเกิดมาแล้วแตกดับเสื่อมสลายเป็นธรรมดา ก็ยังไปแสวงหาสิ่งที่มันแตกดับมันเสื่อมสลายเป็นธรรมดาอีกโยมต่างฝ่ายต่างเสื่อมสลาย ต่างฝ่ายต่างไม่เที่ยง ต่างฝ่ายต่างแตกต่างดับ นี่โยมข้อความตรงนี้นะ ทีนี้ เธอบอกได้ไหม ว่าอะไร คือสิ่งมีชราเป็นธรรมดา ข้อความก็คล้ายๆกัน โยม นะถ้าโยมเข้าใจ สิ่งที่มีชาติเป็นธรรมดาเนี่ยสิ่งที่มีชราเป็นธรรมดาก็ องค์ธรรมเดียวกันคือบุตรภรรยาทาสหญิงทาสชายเนี่ยนะโยมนะ ตรงนี้อาตมาคงจะไม่ต้องอ่านนะโยมนะ ต่อมาก็ อะไรล่ะโยมสิ่งที่มี พยาธิความเจ็บเป็นธรรมดา ก็คือบุตรภรรยาทาสหญิงทาสชายนี่แหละมีความเจ็บเป็นธรรมดาแม้ตัวเราเองก็มีความเจ็บเป็นธรรมดา ก็ไปแสวงหาสิ่งที่มันมีความเจ็บเป็นธรรมดาโยม ต่อมาโยม ข้อความต่อมาเธอบอกได้ไหมว่าอะไรเล่า คือสิ่งมีมรณะเป็นธรรมดาโยม ก็คือแก่เจ็บตายนะโยมนะ บุตรภรรยาทาสหญิงทาสชายแพะแกะไก่สุกรช้างโคม้าลาทองเงิน เรียกว่าสิ่งมีมรณะความตายเป็นธรรมดา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สิ่งมีมรณะเป็นธรรมดาเหล่านั้นเป็นอุปธิผู้ที่ ติดพันลุ่มหลงเกี่ยวข้อง เป็นสิ่งมีมรณะเป็นธรรมดาเหล่านั้น เกี่ยวข้องในสิ่งที่ มีมรณะเป็นธรรมดาเหล่านั้นชื่อว่าตนเอง เป็นผู้มีมรณะเป็นธรรมดา ยังแสวงหาสิ่งมีมรณะเป็นธรรมดาอยู่นั่นแหละ ต่อมาโยมความโศกนะโยม ความโศก อะไรเป็นความโศกบุตรภรรยาทาสหญิงทาสชายก็เป็นความโศก แม้ตัวเราก็เป็นความโศกต่อมา อะไรเล่าเป็นสิ่งมีกิเลสโยม บุตรภรรยาทาสหญิงทาสชายเป็นสิ่งที่มีกิเลส นะแม้ตัวเราก็เป็นผู้ที่มีกิเลสโยม พระองค์จึงทรงตรัสว่าเนี่ย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสิ่งที่มีสังกิเลสเป็นธรรมดาเหล่านั้น เป็นอุปธิ ผู้ที่ติดพันลุ่มหลงเกี่ยวข้องในสิ่งมีกิเลสเป็นธรรมดา เหล่านั้นชื่อว่าตนเองเป็นผู้มีสังกิเลสเป็นธรรมดา ยังแสวงหาสิ่งที่มีกิเลสเป็นธรรมดาอยู่นั่นแหละดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้คือการแสวงหาที่ไม่ประเสริฐ เห็นไหมโยม <laughs> รูปสวย เสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยโยมสัมผัสอันอ่อนนุ่มกามคุณ อันเป็นของโลกมนุษย์ก็ดีของเทวดาก็ดีโยมล้วนแต่เป็นสิ่งที่ไม่ประเสริฐนะโยมนะ เป็นการแสวงหาไม่ประเสริฐเลยโยมแสวงหาซึ่ง สิ่งที่ไม่เที่ยงแสวงหาสิ่งที่มันเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดาโยม ไม่ใช่สาระ ไม่ใช่แก่นสารของชีวิตอย่างแท้จริง โยมฟังแล้วโยมก็ควรจะมองเห็นโทษ ในเรื่องของ วัตถุกามทั้งหลายต่างๆ ที่ญาติโยมมีอยู่ นะหรือที่กำลังจะ พยายามหาให้มีนะ ให้สมกับ พระดำรัส ที่พระองค์ทรงตรัสไว้ในสูตรนี้โยมว่าการแสวงหาสิ่งนั้น แสวงหาไม่ประเสริฐเลยโยมทีนี้มาดูโยมการแสวงหาสิ่งที่ประเสริฐนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายการแสวงหาที่ประเสริฐเป็นไฉนคนบางคนในโลกนี้ ตนเองเป็นผู้มีชาติเป็นธรรมดาทราบชัดโทษในสิ่งที่มีชาติเป็นธรรมดา ย่อมแสวงหาพระนิพพาน ที่ไม่เกิด หาธรรมอื่นยิ่งกว่ามิได้เกษมจากโยคะ ตนเองเป็นผู้มีชราเป็นธรรมดาทราบชัดโทษในสิ่งมีชราเป็นธรรมดา ย่อมแสวงหาพระนิพพานที่ไม่แก่ หาธรรมอื่นยิ่งกว่าไม่ได้เกษมจากโยคะ ตนเองเป็นผู้มีพยาธิเป็นธรรมดาทราบชัดโทษในสิ่ง มีพยาธิเป็นธรรมดาย่อมแสวงหาพระนิพพาน หาพยาธิมิได้หาธรรมอื่นยิ่งกว่ามิได้เกษมจากโยคะ ตนเองมีมรณะเป็นธรรมดาทราบชัดโทษในสิ่งมีมรณะเป็นธรรมดา ย่อมแสวงหาพระนิพพานที่ไม่ตายหาธรรมอื่นยิ่งกว่าไม่ได้ เกษมจากโยคะตนเองเป็นผู้มีโศกเป็นธรรมดาทราบชัดโทษในสิ่งมีโศกเป็นธรรมดา ย่อมแสวงหา พระนิพพานที่หาโศกไม่ได้เกษมจากโยคะ ตนเองเป็นผู้มีสังกิเลสเป็นธรรมดา ทราบชัดโทษในสิ่งมีสังกิเลสเป็นธรรมดา ย่อมแสวงหาพระนิพพาน ที่ไม่เศร้าหมอง หาธรรมอื่นยิ่งกว่าไม่ได้เกษมจากโยคะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้แลคือการแสวงหา สิ่งที่ประเสริฐ โยม ตรงนี้ พระองค์ก็ได้ทรง ตรัส ในสมัยที่พระองค์ทรง เป็นพระโพธิสัตว์ เสด็จออกมหาภิเนษกรมคือออกบวชนะโยมนะออกผนวชนี่ ข้อความตรงนี้ก็ถือว่าเป็น พุทธประวัติ สมัยที่พระองค์ทรงเสด็จออกผนวชจนกระทั่งถึงวันตรัสรู้นะ ตอนนี้ก็ละเอียดพอสมควรโยมนะ พระองค์เดี๋ยวอาตมาอ่านให้โยมฟังนะตรงนี้ อ่านเล็กน้อยนะโยมนะคงไม่อ่านทั้งหมดเพราะว่าข้อความก็ คล้ายๆกับที่โยมฟังมาเรื่องของการแสวงหาเนี่ย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม้เราแต่ก่อนตรัสรู้ยังไม่ได้ตรัสรู้คือตอนเป็นพระโพธิสัตว์นะเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ ตนเองเป็นผู้มีชาติเป็นธรรมดาก็ยังแสวงหาสิ่งที่มีชาติเป็นธรรมดานั่นแหละ อาตมาขอไปยันใหญ่เลยนะโยมนะเป็นผู้มีชราเป็นธรรมดาเป็นผู้มีพยาธิเป็นธรรมดาเป็นผู้มีมรณะเป็นธรรมดา มีความโศกเป็นธรรมดามีกิเลสเป็นธรรมดาก็ยังแสวงหา ชาติชรามรณะแล้วก็ ชาติชราพยาธิมรณะ ความโศกเศร้าแล้วก็แสวงหาสิ่งที่มีกิเลสเป็นธรรมดา ในสมัยก่อนท่านก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่ อันนี้พระองค์ทรงมาคิดว่าเราจึงคิดดังนี้ว่าเราเป็นผู้มีชาติเป็นธรรมดา ทำไมจึงยังแสวงหาสิ่งที่มีชาติเป็นธรรมดา เราเป็นผู้มีชราเป็นธรรมดา มีพยาธิเป็นธรรมดามีมรณะเป็นธรรมดามีความโศกเป็นธรรมดา มีกิเลสเป็นธรรมดาทำไมจึงยังแสวงหาสิ่งที่มีกิเลสเป็นธรรมดา อยู่เล่านะ พระองค์ก็ทรงคิดดังนี้นะ ถ้ากระไรเมื่อเราเป็นผู้มีชาติเป็นธรรมดา เราควรชาบซัด เราควรชาบขออภัยเราควรทราบชัดโทษ ในสิ่งที่มีชาติเป็นธรรมดาแล้วแสวงหาพระนิพพาน ที่ไม่เกิด หาธรรมอื่นยิ่งกว่าไม่ได้เกษมจากโยคะเมื่อเป็นผู้มีชราเป็นธรรมดา แล้วก็มีแก่ มีพยาธิเป็นธรรมดา มีความ ตายเป็นธรรมดา มีความโศกเป็นธรรมดาแล้วก็มี กิเลสเป็นธรรมดาเนี่ยฉะไหนเราพึงแสวงหาพระนิพพาน คือที่ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายไม่โศกแล้วก็ไม่มีกิเลสนะ ข้อความตรงนี้ก็ญาติโยมคิดว่าคงจะฟังเข้าใจนะ เมื่อเป็นผู้มีสังกิเลสเป็นธรรมดา ก็ควรทราบชัดโทษในสิ่ง มีสังกิเลสเป็นธรรมดาแล้วแสวงหาพระนิพพานที่ไม่เศร้าหมอง หาธรรมอื่น ยิ่งกว่ามิได้เกษมจากโยคะ ที่อาตมาไม่อ่านละเอียดนะโยมนะตรงนี้อาตมาก็คือเห็นว่าข้อความเยอะแล้วก็ยาวพอสมควร อาตมาอยากให้ญาติโยมได้ฟัง เฉพาะในช่วงแรกนะในช่วงตอนต้นที่พระองค์ทรงตรัสโทษของกามว่า กามนั้นมีโทษแล้วก็กามนั้นไม่ใช่สิ่งที่ประเสริฐ การแสวงหาสิ่งที่ไม่ประเสริฐนั้น การแสวงหาอย่างนี้ คือกามคุณเหล่านี้เรียกว่า เป็นการแสวงหาสิ่งที่ไม่ประเสริฐส่วนการแสวงหาสิ่งที่ประเสริฐก็คือแสวงหาพระนิพพาน คือที่ไม่ต้องเกิดไม่ต้องแก่ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องตายไม่ต้องมีกิเลสนะซึ่งญาติโยมฟังมาเนื้อความในสูตรที่จะมาอ่าน พิสดารบ้างแล้วก็ ย่อความบ้างนี่ก็คิดว่าคงจะเข้าใจนะ ตอนนี้พระองค์ก็จะทรงตรัสถึงว่า พระองค์ได้เสด็จเข้าไปหาอาราระดาบสโยมคือเสด็จออกผนวด ก็ไปเจริญสมาธิ ได้ อากินจัญญายตนะฌานเป็นรูปฌานนะโยมนะ แล้วก็ออกจากอาราระดาบสก็เข้าไปหาอุทกาดาบสโยมได้เจริญฌานจนกระทั่งถึง เนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน แล้วพระองค์ก็ทรงมาดำริว่าไม่ใช่หนทางแห่งความพ้นทุกข์นะ พระองค์ก็ได้ทรง ลาอาจารย์ทั้งสอง ลาอาจารย์ทั้งสองไป จนกระทั่งได้ ไป บำเพ็ญทุกขกิริยานั่นแหละโยมบำเพ็ญทุกขกิริยา แล้วก็ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในวันขึ้น15ค่ำเดือน6ที่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลาเรื่องที่พระองค์ เรียกว่าเรื่องพุทธประวัติตรงนี้ ญาติโยมก็คงจะเคยได้ยินได้ฟังนะโยมนะ ทีนี้พระองค์ก็ได้ทรง ตรัส ถึง คือไปถึงจนกระทั่งท้าวสัมบดีพรหมเนี่ยมาอาราธนาให้พระองค์ทรงแสดงธรรม แล้วก็ทรง แสดงธรรมครั้งแรกนะทรงแสดงธรรมครั้งแรกกับพระปัญจวัคคีย์ โยม แล้วก็ พระองค์ก็ได้ทรง ตรัสอุปมาโยม กามคุณห้า โยม ตัดถึงกามคุณห้าเนี่ย ที่ว่า อุปมาเหมือนกับเนื้อโยม <laughs> เหมือนกับเนื้อที่ไป ติดบ่วงของนายพรานโยม เพราะว่าเนื้อนั้นไป ติดใจ ลุ่มหลง พัวพัน อยู่กับ มันจะมีบ่วงนะโยมนะ จะมีบ่วงของ บ่วงของนายพรานเนี่ยจะมีอยู่สองอย่างจะมีอยู่สองสูตรนะโยมนะ สองสูตรคือบ่วงแรกคือ หญ้าที่นายพรานปลูกเอาไว้นะ หญ้าเนี่ยมันจะหลอกให้ เนื้อไปติดบ่วงนะกามคุณห้าก็เปรียบเสมือนกับหญ้าของนายพรานแล้วก็อีกสูตรหนึ่งท่านอุปมาเหมือนกับ เนื้อตัวเมียโยมเนื้อตัวเมียที่เขาเลี้ยงมาฝึกมาดีแล้วมาเป็นเนื้อล่อนะ เนื้อล่อให้พวกเนื้อป่า มาติดอกติดใจในเนื้อตัวเมียเนี่ย เมื่อเนื้อตัวเมียล่อ ให้พวกเนื้อป่าออกมาเนี่ยก็จะมาติดบ่วง ของนายพรานแล้วก็ถูกนายพราน ยิงด้วยลูกศรเป็นต้นอะไรอย่างนี้โยม ก็จะเป็นอุปมาโทษของกามโยม โทษของกาม แต่นี้ก็ คล้ายๆกับ เนื้อสี่ฝูงที่อาตมาเคยบรรยายให้โยมได้ฟังไปในวันก่อนนะโยมนะโทษของกามนะ ตัวนี้อาตมาคิดว่าคงจะไม่อ่านโยมนะ แล้วก็ข้อความในพระสูตรนี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นการแสดง พุทธประวัติโดยย่อนะโยมนะ จนกระทั่งถึงตอนจบ ในสูตรนี้ ก็เป็นการเข้าถึงสมาธิ8ระดับ เป็นการไม่เข้าไปสู่บ่วงของมารโยม เวลาก็จวนจะหมดแล้วโยมนะอาตมาก็บรรยาย ยังไม่ละเอียดนักคือเจนาก็ยังไม่ เจนาเนี่ยต้องการให้โยมฟังในตอนต้นสูตรนะโยมนะ ว่าการแสวงหารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ หรือว่าแสวงหาวัตถุกาม ชื่อว่าเป็นการแสวงหาสิ่งที่ไม่ประเสริฐ ต้องการให้ญาติโยมได้มองเห็นโทษของกาม ดังเจตนาที่อาตมาได้ตั้งหัวข้อไว้ คือว่าอาทีนวกถาเนี่ยโทษของกามพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงอย่างไรนะก็ขออภัยที่ไม่ได้อ่านให้โยมฟัง โดยละเอียดแล้วก็จบพระสูตรนี้นะไม่ได้อ่านให้ฟังให้จบทั้งสูตร ต้องการให้ญาติโยมฟังในตอนต้นสูตรเท่านั้นเอาละวันนี้เวลาหมดลงอีกแล้วโยมอาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน ต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร